รายการแข่งขันระดับโลก และได้ประกาศวิสัยทัศน์ท้าทายวงการมอเตอร์สปอร์ตในปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะมีนักแข่งขันในคลาสสูงสุดของรายการระดับโลก MotoGP ในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมแผนงานการพัฒนานักแข่งอย่างต่อเนื่องเต็มรูปแบบภายใต้โครงการ Race to the Dream Spirit ไทยท้าทายสู่ฝัน ณ วันนี้ไทยฮอนด้ามีความภูมิใจสูงสุดที่ก้องสมเกียรติจันทรานักแข่งสายเลือดไทยวัย ยี่สิบหก ปี จากจังหวัดชลบุรีจะเป็นนักแข่งไทยคนแรกที่ได้รับคัดเลือกจาก เอช อาร์ ซี ให้เข้าร่วมแข่งขัน MotoGP อย่างเต็มฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบห้า สังกัดทีม Honda แอล ดี อาร์ Idemitsu อย่างเต็มฤดูกาลเป็นเวลา สอง ปี ก้องเริ่มต้นความฝันการเป็นนักแข่งระดับโลกจากการเข้าร่วมโครงการ Honda Racing School ในปี สองพันเจ็ด ตอนอายุ เก้า ขวบ และใช้เวลาเพียง ห้า ปีกวาดรางวัลในการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบในประเทศไทยกระทั่งได้รับโอกาสจากโดน่าผู้จัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบระดับโลกให้เข้าสู่เส้นทาง Road to MotoGP ในรายการ Asia Talent Cup โครงการสร้างนักแข่งดาวรุ่งเอเชียในปี สองพันสิบสี่
So tomorrow, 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 first time with moto for you. This is.